Sen Radeth กับเกาะเต๋าเริ่มต้น
ขยับเข้าหานะครับทางด้านของเกาะเต๋าเพชรสมนึกครับ จาก101สั้นต้องลงทุน น่าจะสนุกแล้วครับครึ่งทางแล้วจะถึงตัวหรือเปล่าครับโดนดิสเบรกไปเรื่อยนะครับ
แต่ที่แน่ๆครับเกมเปิดเต็มที่ครับ โอ้จังหวะศอกไปครับศอกขึ้นมาเหมือนกันครับ Sen Radeth ครับมีแข้งด้วย เดินต่อครับเกาะเต๋า เกาะเต่าวันนี้ยังเกาะไม่ได้ครับเอาครับเกาะได้แล้วครับแทงซ้ายไป ฟันศอกไม่โดนครับเจอแข้งขวาเลย
โอ้ตบหลบนิดเดียวครับ Sen Radeth อะไรครับวงในเอารัดแต่หลุดออกมาสับศอกขวาเลยครับ อะไรครับเกาะเต๋าพยายามจะล็อกอีกที่ โอ้ยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตอีกครับ Sen Radeth
หมัดได้นะครับแต่ว่ายังตีไม่ชัดนะครับทางด้านของเกาะเต๋า ยกที่ผ่านมานั้นสับศอกหั่นศอกได้ทีนึงครับเอา เกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแน่นๆนะน้องเกาะแน่นๆนะน้องเอาเกาะแล้วสะบัดศอกครับแต่ว่ายังพลิกออกไม่ได้ครับทางด้าน Sen Radeth หรือว่าแซน
ตอนนี้เกมเปิดครับอาวุธมาหมดแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอกครับมาครบทุกรูปแบบครับทีไปครับ Sen Radeth เดินเข้ามาปักศอกครับไม่โดนครับเกาะเต๋าครับขยับเข้าไป เดินครับพยายามที่จะกระชับพื้นที่ครับ แต่ดู Sen Radeth ครับไม่ตกใจครับ ขวามาครับสกัดไว้ก่อน จะถีบก็ไม่โดนเดินเข้าไปแข้งซ้าย
พยายามจะจัดคอมโบเซตให้ แต่ก็ยังเกาะไม่ติดสักทีครับดูครับต้องไล่ตอนจิ้มตัดลำตัว แล้วพยายามจะเหวี่ยงฮุกโดนแข้งเลยครับนี่นะครับคิดช้าไม่ได้ครับเดินตองจี้ให้ติดไล่ให้จนมุมครับทางด้านเกาะเต๋าจิ้มขวาตัดลำตัวอีกครั้งครับทางด้าน Sen Radeth แล้ววนเลยครับ
ค่อนข้างจะพลิ้วครับ ทางด้านของสารเดชหรือว่าแซน มีซ้ายหน้าคอยกระแทก ฉกทำลายไว้เอาโดนซ้ายแม่จะบวกครับ ต้องระวังศอกของแซนนะครับกะทิ้งบอมแล้วครับ
ไม่ธรรมดาจริงครับแข้งขวาครับสกัดไว้ครับตอนนี้ออกมาไม่ปะทะด้วยครับ Sen Radeth ครับ โอ้แต่จังหวะก็ยังดูแกว่งๆก็มีเห็นเหมือนกันครับหมัดซ้ายไปครับเกาะเต๋าบวกกัน มาสิครับบวกกันครับหมัดซ้าย ขวาไปครับเน้นที่หมัดครับเอาครับโดน
เอากล่อมได้ไหมจะกล่อมได้ไหมเดินเข้ามาบังได้เก็บได้ครับเกาะเต๋าบวกต่อแม่อาศัยปื้อเท่านั้นที่จะครองโลกหนักใจยิ่งกว่าจีบหญิงอีกครับเอาละครับ Sen Radeth จิ้มลำตัว
อ้าวบี้แล้วครับ
เกาะเต๋าทิ้งด้วยซ้ายครับ
บี้แล้วครับลงทุนแล้ว ประชิดตัวแล้วครับ แม่เหมือนสมัยเข้ากรุงเทพใหม่ๆโหรถเมล์ชิดในหน่อยน้องชิดในหน่อยน้องเริ่มเติมแล้วครับเกาะเต๋าเอาแล้วครับ เริ่มชัดๆขึ้นต้องระวังศอกของแซนหรือว่าสารเดชนะครับ แม่
แม่แต่จังหวะโดนครับนี่ครับวงในครับมีแทงเข่าสวนขึ้นมา โอ้ชักจะแกว่งครับ Sen Radeth ครับถีบไปก่อนครับเอาตัวรอดครับช่วงปลายยก ยังไงครับหมัดซ้ายมาเคาะวนออกครับยังพลิ้วได้
ช้ากันก่อนครับ เริ่มจากเข้มข้นครับคู่นี้ ผ่านแล้วครึ่งทางนะครับ ใส่กันสนุกอีกคู่หนึ่งครับน้องแชมป์ครับ
ถือว่าเข้มข้นครับ จังหวะบวกศอกครับ Sen Radeth ครับไม่โดนครับเกาะเต่าเคาะครับแล้วโดนหมัดครับทำท่ามีแกว่งเหมือนกันครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานนักเรียนนักศึกษาก็ไปเรียนมวยไทยกันเยอะเลยนะครับ
ครับผมโดยเฉพาะวันนี้นี่ถือว่าจัดเต็มครับเป็นแบบมวยไทยมิติใหม่ครับแสงสีเสียงครับแล้วก็ช่วงพักยกมีสิ่งที่ดีๆให้ดูสดบนเวทีตอนนี้ครับมาแล้วครับ วงในครับสับศอกหมัดไปครับเกาะเต่าเครื่องติดแล้วครับตอนนี้
นี่คือยกสำคัญนะครับของมวยไทย5ยกครับ ซ้ายยาวๆเกาะเต่าเจอศอกดักครับ Sen Radeth บวกด้วยศอกขวาแล้วจับในเสียบแล้วปิดทิ้งเลยครับนี่ครับ
อ้าว
หลักเหลี่ยมครับของธนา Sen Radeth ครับ
นี่ครับกีฬาประจำชาติของกัมพูชาก็ช่วยได้เยอะนะครับ ลูกพลิกลูกกระตุกการยืนถ่ายน้ำหนักการยืนกลางขาแต่ว่านี่มวยไทย5ยกนะครับ อาวุธที่ออกไปต้องมีแรงส่งทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำครับ ได้ไม่ได้แม่พันเป็นเถาตำลึงแล้วครับทางด้านของเกาะเต่า
มาครับแยกครับแยกครับแยกออกมาครับลากมาที่กลางเวทีครับสู้กันใหม่สู้กันต่อครับ เดินเหมือนเดิมครับเกาะเต่าครับ ค่อยๆเดินเข้าไปเจอหมัดครับแม่เพลินไปหน่อย ขยับเข้าไปเกาะเต่ายังไงดีครับสร้างจังหวะครับ
ก็ต้องเปิดเกมบ้างครับบางทีบางครั้งถอยถอยถอย นี่ครับ เกาะเต่านั้นลูกเพียรพยายามเยอะนะครับ ยังเป็นฝ่ายลงทุนครับน้องแชมป์
ไปครับ อย่างที่พี่นกเรียนให้ทราบครับคือแกทรงแกสวยจริงครับแต่แกตั้งรับอย่างเดียวครับมีแข้งออกมาโดนหมัดขึ้นไปครับ หมัดไปครับตอนนี้เน้นที่หมัดครับแข้งซ้ายครับเกาะเต่าครับพยายามที่จะปิด ต้องบอกว่าทำวิธีให้แคบลงครับ
ชมเลยครับนี่ครับ ยอมแพ้ครับนักชกไทยของเราครับหากทางด้านเจ้า Sen Radeth ทิ้ง ยังเหลือครับในเมื่อเหลือเนี่ยยังมีโอกาสเสมอ หมดยกที่4พักกันแป๊บเดียวครับ นาทีที่ผ่านมานั่นก็คือยก4พยายามจะเดินเข้าในแล้วเสียบครับเกาะเต่าแต่ดูครับ จังหวะทำได้สุดท้ายเนี่ยถูกเททิ้งครับ แล้วพยายามจะ
แต่ต้องบอกว่าทรงสวยก็จริงนะครับแต่อย่างที่พี่นกพูดไปครับคือแกตั้งรับเยอะเกินไป นะฮะแล้วก็มีแต่ลูกหักเหลี่ยมลูกบิดครับ ส่วนลูกขยันพยายามเดินทำเนี่ยเกาะเต่าครับ หักลบกบหนี้กันดูครับแบบ
มีส่วนร่วมครับ
วันนี้รวมใจกันทุกภาคฝ่ายจริงๆครับแม้กระทั่งนักพากย์ก็ยังเบียดเก้าอี้กันเลยครับลุกปุ๊บเสียบปั๊บเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้หวังจะแจ้งเกิดฮะ เอาละครับขวาของธนา Sen Radeth วี นี่นะครับท่านผู้ชมครับ5นาทีสุดท้ายยกสุดท้ายเนี่ย3นาทีสุดท้ายเนี่ยสำคัญครับ ยังมีเวลาและโอกาสให้กับทั้งคู่ครับ เนี่ยต้องบอกว่าจัดเลยครับ เอาแต่ว่าต้องมาเรียนรู้ การให้คะแนนของแต่ละเวทีในประเทศไทยด้วย เอาละครับ Sen Radeth พยายามจะเดินขยับเข้าหาบ้างเลยครับจากที่ถอยมาตลอด4ยกครับ
Sen Radeth นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นมวยยกทีมก็ได้อนาคตนะฮะไทยอาจจะเจอกัมพูชา
ไม่แน่ครับ
แต่เวทีมันลื่นจริงครับ
ฮะนี่ครับปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ใช้สีน้ำมันโดนน้ำเข้าไปนี่ครับนี่ครับภาพสุดท้ายครับ สวยงามอย่างยิ่งครับเหนือชัยชนะของการชูมือครับให้อภัยกันแล้ว
เป็นภาพที่สวยงามน่ารักมากนะครับมิตรภาพที่ดีนะครับ
รอสักครู่ครับ ครับ
อยู่มือที่ น้ำเงินครับเกาะเต่าเพชรสมนึก
ไปฝั่งน้ำเงินนะครับ เป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับเกาะเต่าเพชร
เป็นฝ่ายชนะคะแนนเซนราเดลนะครับ
ผลการแข่งขัน
สมนึกครับ
เกาะเต่าเพชรสมนึก นักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
คู่ต่อไปครับจะเป็นคู่ของคนตัวลายนะครับศึกกาลครั้งหนึ่งไฟที่ต้องเป็นแบบ Ultimate Fight ครับ
ก่อนนี้เป็นการมาเยือน